สวัสดีค่ะ หลังนี้ตลาดบ้านมือสองพาลูกค้ามากันที่หมู่บ้านพฤกษา สิบแปดทับหนึ่ง นะคะ มาดูบ้านหลังมุมถนนเมนค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่อาศัยก็ดีค่ะ ทำค้าขายก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านข้างนะคะเขาหันหน้าเข้าถนนเมนค่ะ ซึ่ง เป็นถนนเมนที่อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะของโครงการนะคะ ทำเลดีมากๆค่ะ ถนนเมนกว้างๆเลยค่ะ หลังนี้ลูกค้าจะเห็นนะคะทางด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้า ค้าขายที่บ้านนะคะ มีพื้นที่ให้อย่างยาวๆกว้างๆเลยค่ะ เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีประตูเปิดเข้าออกได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายหลังค่ะ อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าบ้านนะคะ ที่ดูเมื่อสักครู่จะเป็นด้านข้างค่ะ มีประตูเล็กค่ะสำหรับเปิดเข้าออกนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอารถออกจากบ้านค่ะ เดินเข้าออกประตูนี้ได้เลยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นประตูเลื่อนค่ะ เปิดเข้าไปยังโรงรถนะคะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆของบ้านนะคะ พื้นที่ของบ้านจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ตารางวาค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงนะคะ ในส่วนของโรงรถค่ะ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ ด้านข้างด้านนี้ค่ะ เขากั้นความเป็นส่วนตัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนพื้นที่เฉลี่ยงหน้าบ้านนะคะ เหลือให้อย่างกว้างๆเลยค่ะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าจัดมุมนั่งเล่นหน้าบ้านได้เลยค่ะ น่ารักค่ะ กว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในบ้านกันนะคะ ประตูทางเข้าค่ะ ประตูกระจกบานกว้างๆเลยค่ะ เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะ กรอบเฟรมสีดำทำให้บ้านดูมีมิติค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ลูกค้าจะพบกับห้องโถงให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะ มีโซฟา มีโต๊ะกลาง แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของโต๊ะกลมที่วางโคมไฟอยู่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ในส่วนของฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบค่ะ มีโคมไฟสวยๆ พร้อมทั้งไฟดาวไลท์ให้เรานะคะ ทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ แต่เขาทำไว้อย่างมีดีไซน์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เขาตกแต่งด้วย ดับเบิลยู พี ซี เซาะร่องใช้เป็นสีเทาค่ะ ทำให้บ้านดูมีมิตินะคะ และมาทางด้านนี้ค่ะ พามาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ มีพัดลมระบายอากาศด้านบนให้ค่ะ ตรงนี้ของห้องโถงนะคะจะเชื่อมต่อไปยังห้องครัวค่ะเป็นบานประตูกระจกกว้างๆเลยค่ะแต่ครัวสามารถได้เข้าได้จากห้องอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมทางด้านนั้นกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยนะคะเพราะบ้านนี้เป็นหลังมุมถนนเมนเหมาะกับเป็นทำเลค้าขายเขาก็เลยทำห้องนี้ไว้ให้เราค่ะประตูนะคะเขาจะใช้เป็น เป็นประตูเลื่อนค่ะประตูบานสไลด์นะคะ มาทางด้านนี้ค่ะที่เขาเคลมเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะแต่ลูกค้าสามารถทำ อะแดปเป็นอย่างอื่นได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนของการค้าขายนะคะหรือเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะแนะนำถ้าลูกค้าทำค้าขายนะคะเขามีประตูเปิดค่ะ เปิดไปก็จะเจอกับถนนเมนเลยค่ะ ให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะ และอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะห้องนี้เขาจะเชื่อมต่อไปยังห้องครัวค่ะ ถ้าลูกค้าค้าขายแล้วทำอาหารนะคะเข้าออกโซนครัวได้อย่างสะดวกสะดวกเลยค่ะตรงนี้มีโต๊ะทานอาหารสี่ที่นั่งไว้ให้ค่ะ มีหน้าต่างบานเปิดนะคะซึ่งจะเห็น วิวของสวนสาธารณะโครงการค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ มีเตาแก๊สเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยเลยค่ะ ดีไซน์สวยๆนะคะสำหรับตัวเคาน์เตอร์ทันสมัยมากๆค่ะ และด้านนี้ค่ะ เขาเตรียมจุดซักล้างไว้ให้เรานะคะเตรียมน้ำเตรียมไฟเดินระบบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แล้วเขาก็มีห้องน้ำค่ะแยกส่วนออกมาเลยนะคะมีอีกหนึ่งห้องค่ะ ถ้าลูกค้าทำค้าขายขายอาหารที่บ้านหรือทำเป็นคาเฟ่ หากลูกค้านะคะอยากเข้าห้องน้ำค่ะมาโซนนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องผ่านห้องโถงของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปชมชั้นสองกันค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ห้องแรกก็จะพบกับห้องน้ำชั้นสองค่ะให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะตกแต่งไว้อย่างสวยๆปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ มุมถัดจากห้องน้ำค่ะ จะเป็นด้านหลังของบ้านนะคะเขามีระเบียงให้เราด้วยค่ะ ตีระแนงพรางสายตาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะดูเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนห้องแรกของชั้นสองนะคะหรือห้องนอนที่สองค่ะ จะอยู่ด้านข้างของบ้านนะคะซึ่งมองเห็นสวนสาธารณะค่ะ โปร่งๆเลยนะคะ มาทางด้านหน้าบ้านกันบ้างค่ะมาดูห้องนอนที่สามค่ะ สำหรับห้องนี้วางเตียงห้าฟุตได้ค่ะมีหน้าต่างบานกระจกเพิ่มความโปร่งให้กับห้องของคุณค่ะ สุดท้ายค่ะมากันที่ห้องนอนใหญ่หรือ master bedroom ของเรานะคะให้มาอย่างกว้างๆเลยค่ะวางเตียงหกฟุตตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะมีกระจกให้เราสองด้านนะคะเพิ่มความโปร่งให้กับห้องของเราค่ะทำให้ห้องดูสว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันให้ฟังอีกทีนะคะบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ตารางวาค่ะเป็นบ้านหลังมุมถนนเมนเหมาะทำการค้าขายหรืออยู่อาศัยก็ดีนะคะมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง โรงรถกว้างๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะราคาเขาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะลูกค้าได้บ้านทำเลค้าขายตรงข้ามสวนสาธารณะนะคะ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้อยู่ในทำเลซอยแก้วอินบางใหญ่นะคะใครสนใจทักมาสอบถามได้ค่ะเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้คุณลูกค้าที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ